ปิดท้ายข่าววันนี้กันที่ พานาโซนิค นะครับได้มีการปั้นโครงการเพื่อสังคมไทย พานาโซนิคแคร์นำร่องนะครับมอบผลิตภัณฑ์สนับสนุนโรงพยาบาลในจังหวัดขอนแก่นโดยมีการตั้งเป้ามอบผลิตภัณฑ์ขยายผลไปยังจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศครับ ที่ห้องประชุมหลวงพ่อสายทองเตชะธรรมโมชั้น 6 อาคารสิริธรรมกรโรงพยาบาลน้ำพองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนายชินกรแก่นคงนายอำเภอน้ำพองเป็นประธานในพิธีส่งมอบผลิตภัณฑ์เพื่อสนับสนุนและอำนวยความสะดวกในการดำเนินงานของบุคลากรทางการแพทย์โดยรับมอบหลอดไฟ LED ประหยัดพลังงานจำนวน 500 หลอดให้กับโรงพยาบาลน้ำพองจากกลุ่มบริษัท พานาโซนิค ในประเทศไทยสำนักงานใหญ่และบริษัท พานาโซนิค แมนูแฟคเจอริ่ง ประเทศไทยจำกัดสาขาขอนแก่นซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอน้ำพองโดยมีมิสเตอร์ฮิเดคาสึ อิโตะ CEO กลุ่มบริษัท พานาโซนิค ในประเทศไทยพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและกลุ่มผู้ผลิต พานาโซนิค ในประเทศไทยร่วมเป็นตัวแทนมอบนะครับในการนี้นายแพทย์อุรสสิงห์งามผู้อำนวยการโรงพยาบาลน้ำพองนายวงเสน่ห์เครื่องฉายสาธารณสุขอำเภอน้ำพองคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลน้ำพองได้ร่วมกันรับมอบในครั้งนี้ครับ นายแพทย์อุรสสิงห์งามผู้อำนวยการโรงพยาบาลน้ำพองบอกว่าต้องขอขอบคุณบริษัท พานาโซนิค ประเทศไทยที่ได้มามอบหลอดไฟให้กับโรงพยาบาลน้ำพองโดยก่อนอื่นเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าโรงพยาบาลน้ำพองเป็นโรงพยาบาลหลักที่มีหน้าที่ต้องดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนบุคลากรตลอดจนเจ้าหน้าที่รวมทั้งพนักงานที่ทำงานในโรงงานพานาโซนิคโรงพยาบาลน้ำพองเองพยายามพัฒนาระบบดูแลผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยทั่วไปและผู้ป่วยฉุกเฉินเพื่อให้บุคลากรหรือคนงานในโรงงานพานาโซนิคได้รับการดูแลด้านสุขภาพที่ดีที่สุดทางโรงพยาบาลน้ำพองหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าในอนาคตข้างหน้าบริษัทพานาโซนิคและทางโรงพยาบาลน้ำพองจะได้ร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาชุมชนพัฒนาระบบสุขภาพของอำเภอน้ำพองและบริษัทพานาโซนิคภายในอนาคตข้างหน้าสืบไปครับ
ครับผมก็อันดับแรกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางบริษัท พานาโซนิค นะครับผมที่ได้มามอบหลอดไฟอย่างที่เราทราบโรงพยาบาลของเราก็เป็นโรงพยาบาลหลักที่อยู่ในอำเภอน้ำพองซึ่งเรามีหน้าที่หลักในการดูแลสุขภาพของทั้งประชาชนและก็ บุคลากรหรือคนที่ทำงานในโรงงานโดยเฉพาะ พานาโซนิค นะครับโรงพยาบาลของเราก็พยายามที่จะพัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยทั่วไปผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับผมเพื่อให้บุคลากรหรือคนงานในโรงงาน พานาโซนิค ได้รับการดูแลทางด้านสุขภาพที่ดีที่สุดนะครับผมซึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัท พานาโซนิค นะครับผมที่ได้มามอบหลอดไฟซึ่งก็คงจะเป็นประโยชน์ในแง่ของการให้ความสว่างทั้งต่อตัวประชาชนต่อตัวบุคลากรและก็โรงพยาบาลของเราแล้วก็หวังว่าในอนาคตข้างหน้าทางบริษัท พานาโซนิค แล้วก็ทางโรงพยาบาลน้ำพองเราก็จะได้ร่วมมือร่วมใจในการพัฒนา ชุมชนพัฒนาระบบสุขภาพของอำเภอน้ำพองแล้วก็ของทางโรงงาน พานาโซนิค ต่อไปในอนาคตข้างหน้าขอบคุณครับ
ทางด้านมิสเตอร์ฮิเดคาสึอิโตะ CEO กลุ่มบริษัทพานาโซนิกประเทศไทยค่ะบอกว่าพานาโซนิกได้ดำเนินการธุรกิจในประเทศไทยมามากกว่า 60 ปี ซึ่งตลอดระยะเวลาดังกล่าวนะคะพานาโซนิกตระหนักอยู่เสมอค่ะบอกว่าประเทศไทยนั้นเปรียบเสมือนบ้านหลังที่ 2 จึงให้ความสำคัญต่อการมีส่วนร่วมกับสังคมไทย และก็ดำเนินการกิจกรรมเพื่อตอบแทนสังคมไทยมาโดยตลอด ในปีนี้ค่ะกลุ่มบริษัทพานาโซนิกได้มีแนวคิดการผนึกกำลังเพื่อที่จะร่วมการตอบแทนสังคมไทยโดยการวางกรอบการดำเนินงานให้สอดคล้องในมิติด้านสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี คุณภาพการศึกษาและระบบนิเวศบนบกที่ยั่งยืนค่ะ จึงได้มีการริเริ่มโครงการเพื่อสังคม Panasonic Care ภายใต้คอนเซปต์ For the well-being of people, society and the planet ตอกย้ำเจตนารมณ์การดำเนินธุรกิจที่ใส่ใจสุขภาพ ความเป็นอยู่ที่ดี ความปลอดภัย ความสะดวกสบายของผู้คน สังคม และทุกชีวิตบนโลกอย่างยั่งยืน ซึ่งมีการตั้งเป้าไว้นะคะ บอกว่าจะส่งมอบผลิตภัณฑ์พร้อมกับนำทีมพนักงานทำกิจกรรมเพื่อสังคม สนับสนุนโรงพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ โรงเรียนและสิ่งแวดล้อมในชุมชน โดยจะเริ่มจากชุมชนในจังหวัดที่มีโรงงานพานาโซนิกตั้งอยู่ ก่อนที่จะขยายผลไปยังจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศค่ะ